โอเค สวัสดีครับ อยู่กับ Anime-HIME ช่วง Data Character มาโดกะ Magia Record ที่ห่างหายกันไปนานนะครับผมก็นานจริงๆนั่นแหละ อนิเมะมันออกไปแล้วนะครับผม อันนี้ถือว่าไม่เป็นปัญหาอะไรสำหรับคนที่ดูอนิเมะก็จะได้รู้เรื่องไปด้วยเลยมาโดกะ Magia Record เป็นเกมมาก่อนนะครับผมเกมโทรศัพท์เกมสุ่มกาชา ซึ่งเนื้อเรื่องของอนิเมะที่เอามาฉายนั้นเป็นเนื้อเรื่องจากเกมทั้งสิ้นเลยนะครับผม แล้วตัวอนิเมะเนี่ยเหมือนจงใจ เพราะว่าตอนจบของอนิเมะนั่นน่ะ มันเป็นตอนจบก่อนที่จะเป็นตอนจบของเกมครับผม มันเหมือนจงใจที่ทำให้เรารู้ว่า มึงอยากรู้ต่อ มึงไปเล่นเกมซะดีๆ ประมาณนี้เลยนั่นเองครับผม คลิป Data ครั้งนี้จะเป็นคลิป Data ตัวน้องสาวของนางเอกนะครับผมก็คือ Tamaki Ui แล้วขอบอกเลยว่า spoil นะครับผมเพราะเนื้อเรื่องหนังเนี่ยยังไม่ได้พูดถึงตัวละครตัวนี้มากมายนัก เพราะฉะนั้นแล้วคลิปนี้โคตร spoil เลยนะครับผม อยากจะรู้เนื้อเรื่องก็ฟังต่อได้ ไม่อยากรู้ก็ปิดไปเลย แล้วรอดูอนิเมะภาคสองว่ามันจะทำไหม เราก็มาขอเริ่มเลยแล้วกันนะครับผมกับ Tamaki Ui น้องสาวของอิโรฮะนั่นเอง อุยนั้นเธอเป็นเด็กสาวร่างกายอ่อนแอตั้งแต่เธอเกิดมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันในตัวเนื้อเรื่องก็คือเธอนั้นอายุ สิบเอ็ด ขวบ เธอนั้นเข้าโรงพยาบาลอยู่หลายต่อหลายครั้งนะครับผมเนื่องจากร่างกายอ่อนแอแล้วไม่มีทีท่าว่าจะหายเลย เธอนั้นเข้าโรงพยาบาลบ่อยกว่าเข้าโรงเรียนซะอีกทำให้พี่สาวของเธออิโรฮะนั้นจำเป็นจะต้องขอพรกับคิวเบให้เธอนั้นหายป่วยแล้วอิโรฮะก็ได้กลายเป็นสาวน้อยเวทมนต์นั่นเองครับผม หลังจากที่อุยนั้นหายป่วย กลายเป็นว่าอุยนั้นหายตัวไปซะอย่างนั้นทำไมถึงเป็นอย่างนั้น มันไม่ใช่แค่หายตัวไปอย่างเดียวนะครับผมแต่เหมือนกับว่าเธอนั้นไม่มีตัวตนอยู่เลยต่างหาก ไม่มีใครจำได้ว่าเธอนั้นเป็นใครมาจากไหนชื่ออะไร ไม่มีใครจำเธอได้อีกต่อไป แม้กระทั่งพี่สาวของเธออิโรฮะเองก็จำเธอไม่ได้ มันเป็นเพราะอะไรกัน ขอย้ำเนื้อหานี้ spoil นะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วไม่อยากรู้ก็ปิดไปได้เลย โอเค เราก็มาต่อกันเลยดีกว่า ตัวของอุยนั้นเธออยู่ที่โรงพยาบาลซาโตมิในระหว่างที่เธอนั้นรักษาตัวอยู่นะครับผม โรงพยาบาลซาโตมิ คุ้นๆไหมครับผมสำหรับคนที่ดูอนิเมะมาเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีกับตัวละครที่ชื่อว่าซาโตมิโทกะ ซาโตมิโทกะเนี่ยในเนื้อเรื่องเปรียบเสมือนกับว่าเธอนั้นเป็นตัวร้ายใหญ่เลยนะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยเธอนั้นเป็นเพื่อนของอุยครับผมซาโตมินั้นเธอเป็นลูกสาวของเจ้าของโรงพยาบาลที่อุยอยู่นะครับผมแล้วก็เจออุยเข้าในระหว่างที่รักษาตัวอยู่ พร้อมกับตัวละครอีกตัวหนึ่งก็คือฮิอิรากิเนมุนั่นเอง ตัวของฮิอิรากิเนมุเนี่ยก็ได้รู้จักกับอุยและตัวของซาโตมิเช่นเดียวกัน กลายเป็นเพื่อนสามคนครับผม อันนี้คุ้นๆเนาะเหมือนกับเนื้อเรื่องของมาโดกะเลย แหมแหมแหมสามคนนี้เป็นเพื่อนกันนะครับผมในโรงพยาบาลเรียกว่าสนิทชิดเชื้อกัน จนกระทั่งทั้งสามคนนี้ได้ล่วงรู้ว่าโลกนี้มีสาวน้อยเวทมนต์อยู่ และชะตากรรมของสาวน้อยเวทมนต์นั่นก็คือสาวน้อยเวทมนต์นั้นจะกลายเป็นแม่มดนั่นเองครับผมได้ล่วงรู้ความจริงในจุดนี้เข้า ทั้งสามคนนี้จึงได้เริ่มวางแผนกันว่าจะทำยังไงให้สาวน้อยเวทมนต์เนี่ยไม่ต้องรับชะตากรรมที่จะกลายเป็นแม่มดพวกเธอจึงได้เริ่มทำสัญญากับคิวเบนะครับผมให้กลายเป็นสาวน้อยเวทมนต์เรียกว่าพวกเธอเนี่ยมีเป้าหมายเหมือนกันกับของมาโดกะนะครับผมมาโดกะเนี่ยก็ต้องการที่จะให้สาวน้อยเวทมนต์นั้นไม่กลายเป็นแม่มดใช่ไหมครับผมพวกเธอทั้งสามคนนี้ก็เหมือนกันนั่นเองแต่ว่าวิธีการนั้นมันแตกต่างกันครับผมเพราะว่าทั้งสามคนนี้ไม่ได้มีพลังขั้นเทพเหมือนกับของมาโดกะนะครับผมที่จะสามารถทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้พวกเธอจึงได้วางแผนกันและจะใช้ความสามารถของกันและกันในการช่วยเหลือสาวน้อยเวทมนต์ทั้งหมดนั่นเองซึ่งการขอพรอย่างนี้ครับผมทำให้คิวเบนั้นได้รับผลกระทบจนกลายเป็นว่าคิวเบกลายเป็นตัวเล็กนั่นเองครับผมในเนื้อเรื่องเนี่ยเราจะเห็นว่าคิวเบที่ไปปรากฏตัวนั้นมันมีขนาดเล็กกว่าคิวเบที่อยู่ในเนื้อเรื่องมาโดกะนะครับผมอ่ามันเป็นเพราะว่าคิวเบนั้นถูกดึงเอาพลังเจ้าตัวออกไปนั่นเองครับผมเรียกว่าโดน nerf มาโดยแก๊งสาวน้อยเวทมนต์ทั้งสามคนนี้นั่นเองครับผมคิวเบนั้นโดน nerf มาจนไม่สามารถใช้ความสามารถของตัวเองได้อย่างเต็มที่แล้วทั้งสามคนนี้ก็ใช้ความสามารถของตัวเองในการช่วยเหลือสาวน้อยเวทมนต์โดยตัวของอุยนั้นมีความสามารถในการฟื้นฟูแต่ว่าพลังในการฟื้นฟูของเธอเนี่ยไม่เหมือนกับพลังในการฟื้นฟูทั่วไปนะครับผมโดยปกติแล้วเราจะนึกถึงการฮิลการเพิ่มพลังการ buff อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับผมแต่ว่าพลังในการฟื้นฟูของเธอเนี่ยมันทำได้มากกว่าการฟื้นฟูพื้นฐานเหล่านั้นซะอีกครับผมเพราะว่าพลังของเธอนั้นสามารถที่จะฟื้นฟูสภาพจิตใจหรือว่าความเจ็บปวดของคนคนนั้นได้ด้วยถ้าเกิดว่าคนคนนั้นมีความเจ็บปวดในใจความคิดด้านลบด้านมืดต่างๆเธอสามารถที่จะฟื้นฟูคนเหล่านั้นให้กลับสู่สภาวะปกติได้ด้วยนั่นเองครับผมการที่อุยนั้นมีความสามารถฟื้นฟูตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าช่วยสาวน้อยเวทมนต์ได้ในระดับหนึ่งเลยนั่นเองแต่ถ้าว่าความสามารถของเธอนั้นเป็นดาบสองคมครับผมมันไม่ใช่การฮิลแบบปกติแต่มันคือการดึงเอาความรู้สึกความคิดด้านลบและความเจ็บปวดของคนคนนั้นมาใส่ที่ตัวเองต่างหากเป็นการย้ายครับผมความสามารถของเธอนั้นคือการย้ายต่างหากย้ายความเจ็บปวดย้ายความคิดด้านลบหรือแม้แต่ตัวของโซเจมที่กลายเป็นสีดำเธอก็ย้ายมาใส่ตัวเธอเองเช่นเดียวกันครับผมกลายเป็นว่าเธอเนี่ยจะกลายเป็นแม่มดซะเองแต่ก่อนที่อุยจะกลายเป็นแม่มดโดยสมบูรณ์นะครับผมตัวของซาโตมิและเนมุนั้นอยากจะช่วยอุยก่อน เลยได้ทำการแยกร่างกายของอุย และวิญญาณของอุยนั้นออกจากกันครับผม เพราะว่าร่างกายของอุยนั้นจะกลายเป็นแม่มดแล้วนั่นเอง ต้องแยกร่างกายออกมาก่อน เพราะไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงนั่นเองครับผม ส่วนตัววิญญาณของอุยก็ถูกเก็บไว้ในที่ปลอดภัย แล้วการกระทำทั้งหมดนี้ครับผม มันดันส่งผลแบบเดียวกับของมาโดกะก็คือทำให้ไม่มีใครจำอุยได้เลยเหมือนกับที่ไม่มีใครจำมาโดกะได้เลยนั่นเองครับผม แม้กระทั่งเนมุและซาโตมิซึ่งเป็นเพื่อนของเธอก็ตาม ก็ไม่สามารถจำอุยได้ แต่ว่าอิโรฮะเนี่ยกลับมาจำน้องสาวของตัวเองได้จากตัวของคิวเบนะครับผมคิวเบมันมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยอยู่ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับผม การที่อิโรฮะนั้นไปเจอคิวเบทำให้อิโรฮะนั้นจำอุยซึ่งเป็นน้องสาวของเธอได้ แล้วอิโรฮะก็ได้ออกตามหาอุยในตัวเนื้อเรื่องนั่นเองครับผมนั่นคือจุดเริ่มต้นเลยและความลับของตัวอุยนะครับผม แล้วอุยเนี่ยกลับมาได้หรือไม่ยังไงนี่ก็เป็น Data ของอุยนะครับผมเราก็ต้องบอกอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดา ถึงแม้ว่าร่างกายของอุยเนี่ยจะกลายเป็นแม่มดไปแล้วก็จริงนะครับผมแต่ว่าไม่ได้กลายเป็นแม่มดโดยสมบูรณ์ ซึ่งก็จะเหมือนกันกับโหมดโหมดหนึ่งในตัวเนื้อเรื่องนั่นเองก็คือโหมดด็อปเปลนั่นเองโหมดด็อปเปลเป็นโหมดครึ่งแม่มดนะครับผมซึ่งพี่ก็จะเรียกว่าโหมดแม่มดนั่นแหละเนาะร่างกายเราก็ยังมีส่วนที่เป็นมนุษย์ และส่วนหนึ่งก็เป็นแม่มดนะครับผมเป็นครึ่งครึ่งนั่นเอง ตัวของอุยนั้นก็เช่นเดียวกันครับผมอุยนั้นไม่ได้กลายเป็นแม่มดโดยสมบูรณ์แต่ว่าอยู่ในสภาพด็อปเปลโดยร่างกายของอุยนั้นจะอยู่ในอัญมณีแกนกลางของร่างแม่มดนั่นเอง แล้วร่างด็อปเปลนั้นสามารถที่จะกลับมาสู่ร่างมนุษย์ได้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าจะช่วยอุยเนี่ยต้องทำให้ร่างด็อปเปลนั้นกลับมาสู่ร่างของมนุษย์แล้วเอาวิญญาณของอุยมาใส่นั่นเอง หลังจากที่อุยนั้นกลับมาสู่สภาวะปกติ อุยก็ได้เข้าโรงเรียนเดียวกันกับพี่สาวของเธอนะครับผมเธอได้ไปโรงเรียนเหมือนกับเด็กสาวปกติทั่วไปแล้ว ซึ่งนี่ก็จะเป็นเนื้อเรื่องในช่วงตอนจบนะครับผมของเวอร์ชันเกมนะอนิเมะไปไม่ถึง <laughs> อันนี้ยังย้ำอยู่เหมือนเดิม เธอเนี่ยได้เข้าโรงเรียนพร้อมกันกับพี่สาวของเธอก็จริงนะครับผมแต่ว่าเธอเนี่ยยังต้องตามหาความฝันความต้องการความปรารถนาของตัวเองต่อไป เธอเป็นสาวน้อยเวทมนต์ก็จริง แต่ว่าเธอขอพรกับคิวเบเนี่ยเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ใช่ทำตามความปรารถนาของตัวเธอเองนะครับผม ความฝันความปรารถนาของเธอก็คือเธออยากจะเป็นครูสอนดนตรีนะครับผมเพราะว่าเธอเนี่ยชื่นชอบในการร้องเพลง แต่ว่าก็ไม่ถึงขั้นที่อยากจะเป็นนักร้องหรอก อยากจะสอนคนอื่นมากกว่านะครับผมเลยอยากจะเป็นครูสอนดนตรีนั่นเอง แต่ว่านั่นยังเป็นเพียงแค่ความฝันอยู่นะครับผม เธอจะไปจะต้องทำตามความฝันของตัวเองต่อไปจนกว่าจะสำเร็จ เนื้อเรื่องก็จะจบลงประมาณนี้ครับผม โอเค ก็จบลงเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับผม เนื้อเรื่องมาโดกะ Magia Record ก็ขอกลับมาอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็จะทำควบคู่กันกับคลิปทัวรุคลิปกันดั้มแล้วเดี๋ยวจะมีเรื่องอื่นๆตามมาอีกนะครับผม ก็เป็นอาทิตย์ สอง อาทิตย์ต่อหนึ่งคลิปเหมือนเดิม ถ้าไม่มีเหตุขัดข้องนะครับผม โอเคอนิเมะฮิเมะ part นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม
この暗い世界に赤い光が見えた。ゆっくりと目を開けた。